ที่ตารางบันทึกผลการทดลอง ในขอดูกลุ่มที่หนึ่งกันก่อน ขอดูกลุ่มที่หนึ่งก่อน และลายมือนั้นสวยดีออก ไหนคุณครูดูดิลายมือนี้สวยออก ฮะ อ๋อลิควิดเป็นเรื่องธรรมชาติการเขียนอะไรแล้วมันผิด เอาละ กันซะตรงนี้เราไม่ไปไกลแหละ เดี๋ยวจะให้ดูตารางบันทึกผลการทดลองของกลุ่มนี้ คือเขาประหยัดกระดาษมากเลย นะ จากกลุ่ม แทนมือแทนนิ้วแทนนิ้ว กลุ่มที่หนึ่งนะคะ กลุ่มที่หนึ่งนั่งอยู่คุณครูนั่งอยู่ด้วยก็จริงแต่ไม่ได้บอกเลยว่าจะให้เขียนตารางอย่างไรก็ปล่อยให้เขาเขียนเองอะนะ เขาทำตารางออกมาเป็น4ช่อง ช่องแรกเป็นอะไรคะเนี่ย
สารที่เติมในหลอดไอสารอาหาร
นักเรียนเขียนว่า
ยังไม่ได้แก้
ยังไม่ได้แก้ไขใช่ไหมแต่จะเขียนว่าอะไรคะ
สารอาหาร
สารอาหารก็พอแล้ว นะสารอาหารมีอะไรบ้าง มีน้ำแอปเปิลแตงโม น้ำส้มน้ำตาลทรายกลูโคสอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้ำกลั่นนะคะ ส่วนช่องนี้เป็น
สีของสารอาหาร ก่อนเติมลงในหลอดทดลอง
สีของสารอาหารก่อนเติมลงในหลอดทดลอง สีของสารอาหารก่อนเติมในหลอดทดลองแสดงว่าเขาสังเกตสีของสารอาหารด้วยอันนี้เป็นช่องที่ ดีมากซึ่งคุณครูไม่มีนะช่องนี้ คุณครูไม่มีคุณครูมีช่องนี้แล้วก็มานี่เลยอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ช่องของการเปลี่ยนแปลงเมื่อเติมสารละลายเบเนดิกต์
ดีมาก ช่อง ของการเปลี่ยนแปลงเมื่อเติมสารละลายเบเนดิกพอเติมสารละลายเบเนดิกก่อนต้มใช่ไหม ก่อนต้มอันนี้เขียนว่าก่อนอะไร ก่อนทดลองนักเรียนเปลี่ยนจากการทดลองไปนะเดี๋ยวไปลบใหม่นะคะ ทาลิควิดไปเถอะทาแล้วมันถูกต้องไม่เป็นไร เราเขียนว่าก่อนต้มก่อนต้มมีสีเป็นอย่างไรหลังต้มมีสีเป็นอย่างไรใช่ไหมคะเอาละถูกต้องเอาปรบมือให้เพื่อนกลุ่มอื่นก็ วันนี้ได้ผลที่เป็นที่ปลื้มมากเลยนะคะเอาละเราจะไปที่ สไลด์กันดีกว่านะคะเราจะไปที่ผลการทดลองแล้วล่ะสมมุติฐานกันก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ตารางบันทึกผลการทดลองนะคะนักเรียนคุณครูก็มีช่องที่เขียนว่าสารนะสารแล้วก็ไปทำไมคะสารที่เราใส่ลงไปเนี่ยจะเป็นสารอะไรก็แล้วแต่เราก็ละลงมานะคะ เสร็จแล้วก็ทำไมคะก็เติมสารละลายเบเนดิก ทีนี้เติมสารละลายเบเนดิกก่อนต้มกับหลังต้มเป็นอย่างไรนักเรียนก็เขียนผลลงมานะคะ ซึ่ง กลุ่มที่หนึ่งมีพิเศษมากกว่าคุณครู ดีมากๆเลยกลุ่มที่หนึ่งเขา มีสีของ ช่องที่เป็นสีของสารอาหารเมื่อเติมลงไปกับ ผสมกับสารละลายเบเนดิกใช่ไหมคะ ไม่ใช่สิสีของสารอาหารใช่ไหม สีของสารอาหาร เอาละเรามาดู กลูโคส นะคะ หากว่านักเรียนทำตารางพิเศษกว่าคุณครูนักเรียนก็ทำไมคะเติมให้ครบในช่องที่พิเศษลงไปก็แค่สังเกตสีเองใช่ไหมคะ เอาละ เรามาดู สารละลายกลูโคส สารละลายกลูโคสก่อนต้มเนี่ย เมื่อเติมสารละลายเบเนดิกก่อนต้มมันให้สีฟ้า สารละลายเบเนดิก ทุกหลอดเลยจะเป็นสีฟ้าหมดเลยดังนั้นก่อนต้มช่องนี้จะเป็นสีฟ้าหมดทีนี้พอหลังต้มปุ๊บ หลังต้ม สารละลายกลูโคสจะทำไมคะ พอต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วสารละลายจะมีสีส้มแดง มีตะกอนสีแดงอิฐนะมีตะกอนสีแดงอิฐเอาละ เรา จะจับหลอดสลับกับผลงานเราดีไหม จับให้ดูหลอดทดลอง นะ กลูโคสนะฮะหลอดนี้ คุณครูขึ้นกลูโคสก่อนคุณครูก็จะทำไมนะคะ เอากลูโคสมาไว้หน้าเลยดีไหมฮะ เอาละ กลูโคส ถ้าหากว่าป้ายหลุดนักเรียนก็สามารถแปะไว้ด้านหลังของอะไรคะด้านหลังของหลอดเลยกลูโคสนะคะนักเรียนกลูโคสหลอดนี้ นะคะ เอาเราจะอยู่ที่ภาพหลอดทดลองสลับกับ เอาภาพนิ่งขึ้น เอาภาพนิ่งไว้บนนะ โอเคแล้วก็ทำเบอร์หลอดให้ดูด้วยเอาละดีมากเลยงามมากงดงามมาก งดงามนี่คุณครูนะคะ เอาละ ไม่เป็นไรก็ตัดได้สลับกันก็แล้วกันนะกลูโคส เอาละไปที่ภาพนิ่งกันไปที่สไลด์กัน จะเห็นได้ว่าสารละลายกลูโคสเป็นไงคะพอต้มปุ๊บได้สีแดงอิฐแล้วเราได้ไหม ได้ไหมคะเอาละเรียบร้อยนะคะบันทึกผลเสร็จยัง เสร็จแล้วคุณครูไปต่อที่ สารละลายน้ำตาลทราย สารละลายน้ำตาลทรายเนี่ยเบเนดิกที่ก่อนต้มเลยมันเป็นสีฟ้านะคะพอหลังต้มน้ำตาลทรายก็ทำไมเอ่ย ส้มแดงใครได้บ้าง ใครได้ส้มแดงบ้าง ใครได้บ้างไม่มีใครได้ได้ไหม ต่อไปเป็นน้ำผลไม้ทีนี้น้ำผลไม้นักเรียนจะต้องเรียงอะไรเอ่ย เรียง ตะกอนเอา ของเราก็มีแตงโม แอปเปิ้ล และก็ ส้ม เอาล่ะคุณจะเรียงตะกอน ดีมากเลย เดี๋ยวกันนะคะ เราจะไปที่อันไหนตะกอนมากกว่ากันส้มอิฐ อันนี้มากนะ อันนี้แตงโม นะคะเดี๋ยวถอยนี้มาก่อนแตงโม และก็ แอปเปิ้ล นะคะแล้วก็ส้ม คือ แตงโมเนี่ยจะออกตะกอนสีส้มอิฐมากกว่า นะคะเรียงตะกอนเรียบร้อยละอ้าวละ นักเรียนบันทึกผลการทดลองที่เป็นน้ำผลไม้ได้เลย นักเรียนที่เข้าร่วม ห้องส่งทีหลังบันทึกได้ไหม บันทึกได้ไหมคะ ได้นะ ถ้าบันทึกได้เนี่ยลองบอกซิว่าน้ำผลไม้อะไรมาก่อน <laughs> นี่แหละคือคุณครู อันดับแรกคืออะไรคะ แตงโม แอปเปิ้ล และก็ส้ม นะตะกอนสีแดงอิฐ ถ้าทิ้งไว้ให้ตกตะกอนหรือนำไป centrifuge centrifuge ก็คือไปเข้าเครื่องสั่น สั่นให้มันตกตะกอนเราจะเจอตะกอนที่ชัดเจนมากเลยและปริมาณตะกอนไม่เท่ากัน นะคะ ตารางบันทึกผลทดลองจะละเอียด มันขึ้นอยู่กับตัวนักเรียนที่บันทึกนะคะขึ้นอยู่กับตัวนักเรียนที่บันทึกนะตารางที่คุณครูนำมาออกให้ดูนี้เป็นตารางตัวอย่างนะคะน้ำผลไม้เรียบร้อยแล้วคุณครูจะไปที่ นมนะคะ นมชนิดจืด นมชนิดจืดของเราจะได้สารละลายออกสีเหลืองไหมปริมณฑล หานมโอเคเรียงเลยค่ะเรียงต่อเลย สีเหลืองไหมคะ เอาละ เห็นช่องว่างตรงนี้ไหมปริมณฑลเสียบลง นี่ดีมากเลย ค่ะนั่นนมค่ะ จะได้สารละลายออกสีเหลืองนะคะ ต่อไป อันนี้นะคะนม ต่อไป น้ำกลั่น น้ำกลั่นนะไม่เปลี่ยนแปลงเราถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลง จะได้สารละลาย สีฟ้า นะคะ ก็คือสีของเบเนดิกนั่นเอง โอเค เรียบร้อยแล้ว